โอ้ตายแล้วตายแล้ว นี่เรียบร้อยตัวนี้พี่น้อง อุ้ยทับหัวคักขนาดเลยนี่บ่เหลือตัวนี้ เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วชัวพี่น้อง
ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับพ่อกันอีกแล้วคือเก่าพี่น้องกับบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย นี่คือข้างหลังผมก็คือธงไฮ่ธงนาพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามแลงแดดอ่อนๆเนี่ย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่อากับพี่น้องเอิ้นว่าบ้านบ่เวินว่าใส่อากับดักหนู นี่คืออยู่เมื่อเวินนี่ คืออากับพี่น้องบ้านบ่เวินเอิ้นอากับดักหนู มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่อากับดักหนู มาลุ้นมาส้มกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสีมานบ่สีได้บ่ ตอนนี้กับบรรยากาศแดดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยตามนี่ เลาะทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่อากับดักหนู อยู่ห้วยพี่น้อง ก็สิลองเบิ่งปีนี้ หากสิมาใส่ครั้งแรกนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมาส้มมาลุ้นกันว่าสิมานบ่สิได้บ่พี่น้องนี่อากับเฮา ตอนนี้เราเห็นห้อยมาแล้วพี่น้อง นี่บ่เบิ่นอยู่ลงโคนห้วยแล้ว เราก็สิสังเกตห้อยพี่น้องหม้องใดมันเที่ยว เราก็สิวางนะครับ ปะไว้ ตามห้อยตามคลองมันเที่ยวนะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิใส่ อยู่นี่ลังหนึ่ง พอเห็นห้อยมันนี่พี่น้อง ห้อยนี้โอ้ห้อยนี่ห้อยใหญ่ โอ้โหเป็นต้นพ่อหรือเป็นนูนี่ ครับเราก็บ่ได้ใส่งานด้นพี่น้อง คือกระปู เราก็สิ ตัดครึ่งหนึ่งเลยพี่น้อง ใส่ บ่ยานกระปูเฮาหาหกตัวนี่ยานมันพอกับอากับเฮา นี่เป็นคืออีกวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินนี่ล่ะ เราต้องตัดมันหรือว่ากันนะครับแกะมันพี่น้อง ให้มันได้กิน เราก็สิมัดใส่ขอนเลย เราก็ใส่ไว้ไปทีเรียบร้อยเลยพี่น้องล้างหนึ่ง ล้างแรก เดี๋ยวมืออื่นมาลุ้นกันพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆจนหมดกับหกล้าง นี่เป็นขั้นที่สองพี่น้อง ขั้นที่สองมันใส่ตรงนี้ สิกระปูก็ยังหน่อยเนาะ ว่าตรงหางอ่อนๆหางแข็งก็บ่ได้นะ มันกินกระปูเบิดนี่ อันที่สองใส่เบ็ด ใส่ไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้เราก็ได้ใส่ ไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องครบหกล้างแล้ว เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันพี่น้องว่าสิโศกสิมานบ่ ถือว่าเป็น มื้อแรก ของปีนี้ครับยันพี่น้องที่บ่เบิ่นใส่อากลับนี่ ตอนนี้ก็ตะเบ็นก็ สิตกดินแล้วพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปหาเลาะงัวพอดี เดี๋ยวมื้อมาลุ้นกัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นมาชมกันพี่น้อง ว่าสิมานสิ ได้บ่ นี่คือตอนนี้บ่ลงมาฮอดห้วยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตอนยามนี่บ่สิยามแต่ เทิงลงหลุมพี่น้องตอนสายชายแต่หลุมขึ้นเทิง เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิมานบ่นี่ก็คือเป็นครั้งแรกของ ปีนี้พี่น้องกำลังใส่ ลองเบิ่งเหยื่อกระปูพี่น้อง นี่มาวางกับดักหนู ใส่เหยื่อกระปู เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ สิ ออกไปตาม เราใส่พี่น้อง โอ้ยหลังแรก หลังแรกบ่ถืกพี่น้องนี่ นี่ยังอยู่คือเก่า เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สอง หลังที่สองทางนี้พี่น้อง หลังแรกบ่ถืกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เหยื่อกับเหยื่อเขายังคือเก่า บ่มีหนู หลังที่สอง ยังคือเก่าพี่น้องนี่หลังที่สองก็ โอ้บ่มีหนูเด้อ ตัวห้อยนี่น่าสิเป็นห้อย ห้อยแต่ดนบ่ได้ก็บ่ฮู้ว่า เราใส่กันทั้งหมด หกหลังว่ะ ตอนนี้สองหลังยังบ่เห็นหยังพี่น้อง หลังที่สามพี่น้องโอ้ยบ่อยู่ นี่พี่น้อง ถือว่ากินอยู่หลังที่สามเราบ่อยู่ นี่ครับ โอ้ย น่าสิเป็นเลยบ่บ่อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ถือกิน เนื้อตกเลยบ่อยู่ หลังที่สามก็ยังสวยหมอยอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ลงกับหลังที่สี่อีก หลังที่สี่ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งหลังที่ห้า หืม หืมพี่น้อง มีการแล้วมีการแล้วพี่น้องนี่ โอ้เล่ยังกินนี่ โอ้ย ยังมาเห็ดนี่ นี่นี่นี่พี่น้องนี่ โอ้ตายแล้วตายแล้ว นี่เรียบร้อยตัวนี้พี่น้อง อุ้ยทับหัวคักขนาดเลยนี่บ่เหลือตัวนี้ เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วถือว่าพี่น้อง กลับเฮาจนถือกหลังที่ห้า มาแล้ว หลังที่ห้าจะได้พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นหลังที่หกอีกเหลือหลังสุดท้ายว่าสิมานบ่ สิได้อีกบ่ ได้ตัวหนึ่งพี่น้องมานี่ นี่ อากับเฮาหกหลังพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่งปีนี้กำลังลองเบิ่งนี่พี่น้องถ้าถือกะสิ มาใส่กันอยู่เพราะอากับทั้งหมดมีอยู่สิบกว่าหลังพี่น้องนี่มาลองเบิ่ง ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดผมมาเลาะหางัวนำแล้วก็มาใส่กับนำพี่น้อง ถือว่ามันมันมันอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เลาะห้วยเลย ใส่ตามเลาห้วยเลาหองเลยพี่น้อง โอ้หลังที่หกนี่ เงียบกิ๊บพี่น้องเอ้ย หลังที่หกเฮานี่เงียบเงียบเงียบเนี่ย นี่คือหลังแรกที่เฮาใส่ แต่ก็เห็นห้อยอยู่ แต่มื้อนี้คือสิบ่มาหาพี่น้อง นี่นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งห้อยมันนี่นี่นี่ เห็นบ่ห้อยนี่ แต่มื้อนี้บ่มานี่ บ่ฮู้มันเป็นห้อยหนูผุกหรือห้อยเห็นห้อยหยังก็บ่ฮู้พี่น้องเห็นบ่ นี่ห้อยบักใหญ่เลยนี่ พู้นมันวางมานี่มองบ่เป็นวางนี่ พี่ โอ้มื้อนี้ถือว่าประมาณอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ตัวหนึ่งอะกับเฮาหกหลัง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้องเด้อพอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านนอกคนชนบทเฮานี่กลับบ้านก่อน มื้อนี้ก็ได้พอได้พอได้กินอยู่พี่น้องได้ตัวหนึงกับเฮามีอยู่หกหลัง ลาพี่น้องไปก่อน สบายดี